น้ำจิ้ม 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 นี่ซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด มืดเปล่า ผัก เห็ดเข็ม กินหมูกระทะแล้วจ้ะเด้อ มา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 พี่น้อง มากินหมูกระทะแล้วจ้า มา กินหมูกระทะแล้วจ้าเด้อ มาเด้อ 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 เด้อ มาเด้อ มาเด้อ มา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 กินหมูกระทะมา โอ้ย ลืมเอาหมูสามชั้นมาย่าง นี่เอาหมูสามชั้นมา เดี๋ยวตรวจได้
นะ กล่องที่เป็นตาแซ่บเลย
กล่องสวยงาม
ใจเย็น ใจเย็น
กินหมูกระทะด้วยจ้าเด้อ มาเด้อ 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 ขายแล้ว ขายชั่วโมงเลย โอ้ เพื่อนคนขโมยมาหาพ่อใหญ่ดำ ลมพัด
ขายต่อ ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว ผมบ่ได้อื้อ บ่ได้อื้อ เดี๋ยวจะกระว่าด่าออกมา
ไปลบออก ตัดเอา
มาเลยจ้าเด้อ กินหมูกระทะเด้อ มาเบน มา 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 มาเป็ด มาลูกดำ มาเด้อ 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 ถึกเลขได้หมดเลยเด้อ ถึกเลข 88 กินคือเก่า มา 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 สวยงาม
ปลาบอกครับ